เด้อชาเด้อ ไปดีมีสุขเด้อลูกเด้อ บุญเวรกรรมของเองมาตึกตรงนี้ บุญที่เคยทำกับเอง เอาขอยกให้เองเด้อ ทานเป็นทานให้เอง ไปดีมีสุข ไปดีมีสุข สิ่งที่แล้วมา ก็อโหสิกรรม ให้กันและกัน ที่เคยได้ว่ากล่าวบอกกล่าวพร่ำสอน ได้ว่าได้กล่าวก็ขออโหสิกรรม ให้ ทางเองเตียวเองผ่านถึงเมื่อถึงวันนี้ อันนี้ก็จุด ธูป เท่าอายุ อายุเอง สี่สิบแปดเต็ม แต่ย่างสี่สิบเก้า เพราะเกิด สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด อาเป็นคนทำบัตรให้เองกับมือรู้ดี สิ่งที่ทำเพราะว่าเพื่อประโยชน์สิทธิ ทางราชการให้เอง เงินเปราะบางที่เคยทำให้ครั้งก่อน เจ็ดปัน ก็ได้สิทธินั้น ได้กินได้ใช้ได้จ่าย และเงินสวัสดิการต่างๆ เอาทำให้ ถ้าได้สิ่งผลประโยชน์มาก็ขอทำทาน ยกถวายทานให้เองเลยเด้อ นี่เด้อ อ่า อโหสิกรรม ให้กันและกัน สิ่งที่ทำมาถือว่าเป็นทาน เป็นบุญ อ่ะไปดีมีสุขลูกไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าให้มีเวรต่อกันและกันเด้อโหสิโหสิโหสิ